สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 17 พฤษภาคม 2566 นะคะ ดูสิแม่เก็บอะไรมา แม่จ๋าเก็บอะไรมาจ๊ะ
ผักหวาน
ผักหวานเอ้ย ยอดสวยเชียว โอ้โหย
เก็บตรงนี้นะ
มันโดนฝนนะนะ
เก็บหมดเลยนะ
ใช่ป่ะผักมันโดนฝน
พ่อบอกต้องเก็บตรงนี้แหละ
มา
ต้นมะพร้าวแถวนี้เก็บหมดแล้ว
โอ้ย เก่งจังเลย
เดี๋ยว
ต้นมะพร้าว
ไปเก็บตรงนี้เดี๋ยว
<laughs> ผักหวานเต็มเลย
เก็บหมดตรงนั้น
ไปเก็บตรงนี้กัน
จะไปเก็บต่ออีกเหรอ จะไปเก็บต่ออีกเหรอ
ต้นมะพร้าวตรงไหน
พ่อบอกมันมีตรงนี้
เยอะ
ตรงไหน
ไม่ต้องเก็บตรงนี้
เยอะเลย
อ๋อ
ต้นมะพร้าว
น่ะมีขันอีกใบตรงนั้นน่ะแม่ เอาไปใส่นั่นน่ะตรงนั้นน่ะข้างหน้าแม่เนี่ย หันไปนู้น <laughs> เราจะไปเก็บเพิ่มอีกเหรอ <laughs> เก่งจัง เดินดีๆอ่ะตรงนั้นต้องข้ามนะน่ะ ตรงนั้นมันต้องเดินข้ามนะ มันมีไอ้นี่อยู่
ไหนต้นมันอยู่ไหน
ฮะ
ต้นมันอยู่ตรงไหน
นู่นป่ะ ไหนอ่ะ
โน่นมันสูง
ยังไม่ต้องเก็บเราไปกินข้าวก่อนไป
ต้องเก็บ เอาละเอาละ
ไปกินข้าวก่อน ยังไม่ทำนะ โอ้โห คุณแม่ <laughs> นึกว่าหายไปไหนไปเก็บผักหวาน
เก็บผักหวาน พ่อแกงอร่อย
ฮะ
พ่อแกงอร่อย
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวได้
ออฟมันตื่นยัง
ไม่รู้ เพราะพี่หนุ่ยไปขายของ
เออเอาไปขายของคุณแม่
เดี๋ยวไปเปิดไฟอีกดวงหนึ่ง มันมืด พ่อกินข้าวอยู่ มันอุ่นจ้อให้แล้วแม่ อุ่นจ้อให้แล้ว
ทำไมอุ่นไวจัง
เอ้า <laughs> พอดีอุ่นให้พ่อไง ก็เลยอุ่นไก่ด้วย อุ่นจ้อด้วย
อืม
เนี่ย
อืม อืม
<laughs> กินได้เลย กินได้เลย ไก่ ไก่กรุบกรุบ
อืม
จ้อขอลูกนึงนะ
อืม
เพราะว่า <laughs> เกิน มันปั่นให้พ่อแล้วมันเกินลูกนึง
เกิน
ติ๊งนิ่งขอเจ้าแม่กินลูกนึง <laughs> ขอบคุณนะคะ
<laughs>
อร่อย
เลย
ดูพ่อกิน พ่อกินข้าวอยู่
เอาไปลูกก็ได้นี่แม่ตักข้าวใส่ ตักข้าวกินกับไก่
อ๋อ ข้าวร้อนๆนะ
เดี๋ยวตักข้าวร้อนๆตักข้าวใส่ นั่งพักก่อน
พักก่อนพักก่อน เราตักข้าวให้ ดูพ่อกิน อ๋อจ้ะ
ใส่ตรงนี้ก็ได้ กินกับไก่
<laughs> พ่อกินต้มจืด ต้มขมต้มขม
แมว ไม่มา มันจะเดินคนเดียว
พ่อกินต้มขม ต้มขมก็คือต้มมะละ <laughs>
อืม
เดี๋ยวมันตักข้าวให้แม่นะรอแป๊บหนึ่งนะคะ
อืม อืม อืม
<laughs> เดี๋ยวพ่อกินข้าวแป๊บหนึ่ง พ่อจ๋าเงยหน้านี่แม่เก็บผักหวานมาเยอะเลย
เก็บไว้เรื่อง
เดี๋ยว
เก็บเรื่องไว้
ยังไม่เก็บเลยตรงนี้ มันสูงตรงเนี้ย
เดี๋ยวพ่อแกงผักหวานนะ ไอ้นั่นมันหมดแล้วนะใส่น้ำพริกตาแดงเหรอน้ำพริกตาแดงหมดแล้วนะ
หืม
น้ำพริกตาแดงหมดแล้วนะ
มีพริกอะไรมี
พอเดี๋ยวเจ๊พ่อช่วยจังนี้กัน ขอบคุณค่ะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวตักข้าวให้แม่นะ แม่จ๋า
ตักใส่นี่
ชูสองนิ้วสองนิ้วเอ้ยกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ